อ่า
ร้อนวิ่งไง
ร้องเพลงเลย
หนึ่งหญ
อ๋อ นี่วิดีโอเหรอ
ิง
โอ้ my god
สองชาย
ไม่ไม่
<laughs> ขณะนี้นะคะ
ไม่คิดจะเป็นไปได้
ขณะนี้ <laughs> ขณะนี้เราอยู่ที่เขื่อน
ขอและกรรม
อุบลรัตน์นะคะ
นำรักเป็นไป
ถ่ายรูปกันสวยมากบรรยากาศดี นี่ถ้าเรามาเดี๋ยวรอเย็นเย็นกว่านี้อีกสักหน่อยนะ แดดร่มลมตกนะ
ไม่กินข้าว
โอ้โห ก็จะทานข้าวกันที่เขื่อนนี่แหละค่ะเพราะมี
ร้านข้างบนนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านอะไรคำคำอะไรนะ ดูดิคำคำอะไร
คำข้าว
ไม่คำพานอะไรผ่านคำ
ขาดคำข้าว
บ้า
เอ้ยขาดอะไรวะ
พันพานอะไรนี่แหละ
เออ
เพลงเพลงไม่รู้กัน
เดี๋ยวรอก่อนรอให้เย็นก่อนถึงจะไปเพราะเราจะได้นั่งริมเขื่อนตรงเนี้ยเขาจะมีระเบียงออกมา
ใช่ใช่ สวยสวย
สวยสวยมากเลยข้างล่างก็
เห็นสันเกิดเลย
ข้างล่างอ่ะพี่หมอสวยเปล่า
ถ่ายมาหาพี่หน่อย
อ่าอากาศดีนะคะ
เยี่ยม
หนึ่งหญิ
หญิง
ง
อันนี้หน่อยดิ
สองชาย
อันนี้หน่อยดิ
อ่าโอ้โห
ตามเพลงลำน้ำพอง
โอ้โหเอาลำน้ำเอาพี่กรณ์ร้องลำน้ำพองหน่อยสิ
ลำน้ำพองล้นนองรินลา
เออ นะ ลิน โอ้โห
พุงใหญ่นั่นนะเนี่ยก็ไปพุงออกนะ
อ่ะน้องภาษาขอนแก่นหน่อยดิพี่แป๋ว
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน
สาวขอนแก่น
บ้านอยู่แดนอีสาน
หมอมาเต้นเด้อ
เดี๋ยวเด็ก
น้องเป็นสาวไว้อ่อน
อ่อน
นั่นน่ะนะ
กอดแขนให้แล้วฟ้าจะมีชายใดใจแดต้องการ
เรื่องพุงใหญ่ คุณลุง เดี๋ยวบอกคุณลุง
จะมีชายใดไม่ได้
สมบัติสมบัติ
อีปองน้อง
อ่ะลูกไปเต้นไป ไป
อะไร
ไปเต้น
จะให้คุณลุง
อะไร
ไป
ไปเต้นมั่งไม่ใช่แล้วเอาเหรอเอาจำได้จำเนื้อได้
ตอนนี้ ไอ้นี่ถ่ายวิดีโอเมื่อไหร่เนี่ย ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ้าว มันขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ถ่าย
โทษเป็นกรรมทุก
ไม่ถ่ายอะไร
อะไร อะไรอ่ะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายที่ไหนแล้วดูดิ
ไม่ได้กดอะไรเลย
อ้าว ก็ข้างบนเห็นมันไปแล้วนะ
ไม่ทีละคน
ไม่ใช่เหรอ เนี่ยเนี่ยข้างบนน่ะมันเดินเครื่องมันเดินแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ไม่ต้องตดโอ้ไม่ไม่มี
อ้าว
ไม่ใช่
อะไรวะ
ตายแล้วต้อง replace
กดอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เลย
อ่าไหนลองกดดูดูซิไม่มีเหรอ
ไป
ทำอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
อ๋อ อ๋อ มัน อ๋อ โอเค โอเค รู้ละ
ใช่เปล่า
ได้ละนะสองหนึ่งจุดแปดเดินเดินอยู่ เดินอยู่
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ่ะเร็วๆไป
อ้าวหนึ่งหญิงสอง
เมื่อกี้ถ้าถ่ายวิดีโอต้องบอก
หนึ่งหญิงสองชายยังอยู่เปล่า
ต้องเข้าโปรแกรมเข้าไลน์ไง
อ้าวเหรอ
อันเนี้ยออกลำบาก
อ้าวแล้วทีนี้ทำไงอ่ะ
ไม่ถ่ายได้เดี๋ยวออกมา ใช้เวลาออกหน่อยอืม
ถ่ายได้เหรอ อ้าว
อ้าวไม่ต้องอ้าว
น้องเป็นสาวเลย
อ้าว
อ๋อเร็วโอ้สวยแล้วนะ
ได้
อ่าอ้าว
เอาแปลล่องใหม่
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
แปลล่องใหม่เลย
ฮะ
เต้น
สามแก่น
อ้าว น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคย
สาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
บ้านอยู่แดนอีสา
เออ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 อ่ะหมอไม่เต้นแล้ว
น
สาววัยอ่อน
ได้แต่นอน กอดแฟนย่ามแมลงฟันผ่าน
ไปดิหมอแล้ว ไปแล้วแล้วโถเอ้ย
ไม่เป็นหรอกไม่เอาไม่เอา
แล้ว
เรามาเรามาขอนแก่นเราก็ต้องร้องเพลงขอนแก่น
อายอาย
เออเร็ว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 
แม่ อ่ะอ่ะลำน้ำพองอ่ะ
เพลงเอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ลำน้ำพองละนองลินลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำพองก็ลองลองไปก่อนนะลำน้ำพอง
พอง ละนอง
เล่นน้องลิงหลัง
ลินลัง พี่กรณ์เขาร้องแบบนี้แหละเมื่อก่อนเนี่ย
เนาะ
เออใช่
เดี๋ยวนี้ร้องพอแล้วเดี๋ยวนี้ร้องพอแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาร้องเพอแล้วเขาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่กรณ์ก็เปลี่ยนเลยเนาะลำน้ำพองละนอง
ร้องพอแล้วร้องพอแล้วเออ
ตอนนี้นะเพลงลำน้ำพองนะผมร้องดีที่สุดเหมือนกับเอ่อชลำเทพชัยเลย
หยาดนภาลัยเอา นึกว่าหยาดนภาลัย
ผมได้สองแนวไงจะหยัดนภาลัยผมก็เหมือน
โอ้โห โอ้โห
หนูว่าไม่ใช่แล้วพี่กรณ์ใหญ่เยอะมากกว่า
หยัดย้วยหยัดย้วยมากกว่า
อยากด้วย
แล้วแล้วแล้วผมนะโทนเสียงผมร้องจริง ๆ นะอย่างเช่น
อ้าว
ไหนลอง
กามาพี่เฉิดดีนะ
ลอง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 
อ่ะไหนลองร้องเนี่ย
เหมือนกับชลินเลย
ลอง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 
อ่ะไหนลองร้องดิอยากฟังอยากฟัง
โอ้ ตอนนี้ยังร้องไม่ออกมันเหนื่อย
เอาลองลองเอา
อ่าอยากฟัง
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้นี่ตอนนี้ขณะนี้
เอาหมอเต้นหน่อยลิ้นหมอเต้นหน่อย
ขณะนี้ขณะนี้เราเราเรารอเวลานะคะ
เมื่อก่อนร้องไม่ดีอะ
ให้แดดร่มลมตกเราถึงจะไปทานข้าว
ทานข้าว
ค่ะ
ทานข้าวที่ไหนบนสันเขื่อน
เพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วตอนนี้สี่โมงกว่าฮะ
ตอนนี้สามโมงสี่สิบ
ยังยังอ๋อเรา
สามโมงสี่สิบ
ประมาณสักห้าโมงอ่ะ เราจะทานข้าวกันที่เนี่ย
ครับ ตอนนี้เห็นแม่น้ำนะฮะ
เพราะว่าแดดร่มลมตก เห็นแม่น้ำปะ
เห็นสันเขื่อน สันเขื่อน
เห็นไหมนะ
วันนี้ลอง
มาถ่ายตรงนี้เลย
เห็นเขาว่าวังมัจฉาด้วย
เดี๋ยวเขามาเล่น
คืนไปแล้ว
ทาน
เริ่มคืนที่สามแล้ว
เขื่อนอุบลรัตน์นะครับที่นี่เขื่อนอุบลรัตน์
นี่เขื่อนบนรัก
พรุ่งนี้จะเดินทางกลับกทม
ขอนแก่น เขื่อนบ้านหลองแก่น
ตรงนี้ครับช้อนย้อนแสงครับ มันมองไม่
เขื่อนอุบลรัตน์
ครับ
เขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่น
เรามาค้างที่ขอนแก่น
สวยมาก
สองคืนแล้วนะคะ
สามคืนแล้ว
คืนนี้จะเป็นคืนที่สาม
อืม
แล้วพรุ่งนี้เราจะกลับ
ใครบอก วันอาทิตย์จันทร์อังคาร
คืนนี้คืนที่สามถูก
ก็คืนนี้คืน
เนี่ย
เออ
แล้ว
คืนนี้คืนที่สาม
ที่สามไม่ถูกเหรอ โอ้โห
ก็ผมไม่ได้เถียงนี่
แล้วบอกใครบอก
ก็ก็ใครบอกก็คนอื่นบอกไงแต่ผมไม่ได้บอกไง
ไป
ใช่ป่ะ
ไปเอาป่ะ
หมดบรรยากาศเลยแท้ไม่กล้าวิ่งออกมาหรอกขนาดเปิดประตูนะน่านอน
เอ้ยใช่ไม่ออกมา แท้มาด้วย
แท้กลัว แท้มาด้วยแท้อยู่ในกระเป๋าแท้ไม่กล้า
เป็นสาวขอนแก่นยังบ่
อุ้ย
ออกมาแท้กลัว
เคย